สวัสดีค่ะ ฟอร์ดแต่ง by แอนค่ะ แอนแอนแอนค่ะ ฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์ค่ะ วันนี้แอนพามาดู Next Gen รุ่น Sport ขับสี่นะคะ ราคาตัวรถที่ หนึ่งล้านห้าหมื่นเก้าพัน บาทหล่อมากๆ มาดูกันเลยค่ะ สีดำนั่นเองนะคะ ตัดสีเล่นสีนะคะทำให้รถดูสวยและดูดีมากๆ สีดำตัดกันกับสีชมพูน่ารักมากๆเลยนะคะ มาดูกันว่าคันนี้แต่งอะไรเพิ่มเติมเข้ามา เปลี่ยนกระจังหน้าใหม่ค่ะ เป็นกระจังหน้า วี หก เลยนะคะ Ford สีดำตัดกันกับสีชมพูนะคะ แล้วก็มีไฟ Daylight ค่ะ สาม จุดนะคะ สีส้มสวยมากๆเลยค่ะ แล้วก็กันชนด้านหน้าค่ะ เป็นของยี่ห้อ Hamer นะคะ มีห่วงนะคะ สีแดงนะคะ ไว้ลากจูงนะคะ ในรุ่นของสปอร์ตจะมีห่วงลากจูงอยู่แล้วนะคะ สองห่วงเลยนะคะ อ่า แล้วมีแผ่นกันกระแทกด้านล่างเป็นสีดำด้วยค่ะ มาต่อกันที่ไฟตัดหมอกค่ะ built-in พร้อมไฟตัดหมอกและไฟเลี้ยวนะคะ ให้เรียบร้อยเลยค่ะ อ่า แล้วก็มาต่อกันที่ไฟค่ะ ไฟหน้าเป็นไฟหน้า อ่า แอล อี ดี นะคะ เป็นไฟสว่างนะคะ แล้วก็เป็นตัว C ด้วยรูปตัว C นะคะ เห็นเด่นได้ชัดเจนด้วย เสริมหล่อด้วยการใส่ครอบนะคะ เข้าไป ครอบตาไฟเข้าไปนะคะ เป็นสีดำด้านนะคะ ตรงรุ่นของเขาเลยนะคะ เป็นคำว่า Ranger เลยนะคะ ฝากระโปรงใหญ่มากๆนะคะ ใหญ่มากๆ แล้วก็ใส่สกู๊ปเพิ่มเติมเข้าไปอีกนะคะ ยิ่งดูใหญ่มากๆนั่นเอง แล้วก็สันจมูกของเขานะคะ เป็นสีดำด้านเลยค่ะ และโลโก้ของเขาเป็นรูปม้าสีชมพูน่ารักเชียวนะคะ คันนี้ยกถึง สอง นิ้วเลยทีเดียวนะคะ เปลี่ยนปีกนกด้วยนะคะ เป็นของโยกนะคะ และใส่ซุ้มล้อค่ะ ไซส์อยู่ที่ หก นิ้ว เป็นแบบมีหมุดด้วยนะคะ สีดำด้านสวยมากๆนะคะ ส่วนซีรีส์ สามห้าทับห้าสิบห้า อาร์ ยี่สิบ แม็กขอบ ยี่สิบ Offset ลบถึง ยี่สิบสี่ เลยนะคะ ล้อก็จะไม่ค่อยล้นมากนะคะ กำลังสวยเลยค่ะ แก้มข้างนะคะของเขานะคะ คลิปด้านข้างก็จะเป็นสีเทากาไฟนะคะ แล้วก็มีคำว่าเทอร์โบเป็นสีดำ กระจกข้างเป็นสีสีเทาเหมือนกัน สีเทากาไฟนะคะ และด้านล่างก็จะเป็นสีดำด้านนะคะ มีไฟเลี้ยวนะคะ ยาวๆ เห็นได้เด่นและชัดเจนเป็นสีส้มเลยนะคะ แล้วก็เบ้ารองมือกันรอยนะคะ ใส่เพิ่มเติมเข้าไป กันสาดใส่เพิ่มเติม และราวหลังคาใส่เพิ่มเติมค่ะ นี่เลยประตูด้านข้างค่ะ ใส่ข้อประตูด้านข้างเพิ่มเติมเข้าไปเพื่อให้ดูเข้มมากขึ้นนั่นเองนะคะ และเปลี่ยนบันไดข้างใหม่นะคะ เป็นของยี่ห้อ Hamer เลยค่ะ จะมีไฟนะคะสองเท้าด้วยนะคะ ในรุ่นบันไดรุ่นนี้นะคะอ่าสวยมากๆเลย และ roll bar ด้านหลังค่ะ เป็นของยี่ห้อ Hamer เหมือนกันนะคะ เป็นแบบทรงตะข่ายทรง เอ นะคะ มีไฟเบรกดวงที่สาม และมีไฟนะคะสปอตไลท์นะคะสองดวงเลยนะคะ มีบันไดข้างด้วยนะคะ เอาไว้เอาไว้เหยียบและขึ้นหยิบของด้านท้ายกระบะ และไฟท้ายค่ะ นี่อย่างนี้เลย ใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะคะ เป็นไฟท้าย แอล อี ดี นะคะ เห็นได้ชัดเจน เพราะว่าไฟท้ายใหญ่มากๆ เสริมหล่อด้วยการใส่ครอบไฟท้ายเข้าไปเป็นสีดำด้านเลยค่ะ ฝาท้ายกระบะค่ะ มีไฟเบรกดวงที่สามนะคะ ครอบด้านข้างก็เป็นสีดำด้านนะคะ เปิดง่ายใช้งานง่าย แล้วก็โลโก้ใหญ่มากๆ มีกล้องถอยหลังด้วย นี่เลยเสริมครอบฝาท้ายเข้าไปนะคะ สีดำตัดกันกับสีชมพูนะคะ สวยมากๆเลยทีเดียว และใส่อะคริลิกเพิ่มเติมนะคะ เป็นคำว่า Ranger สีชมพูน่ารักมากๆเลยค่ะ ส่วนกันชนท้ายนะคะ เปลี่ยนใหม่ค่ะ เป็นของยี่ห้อ Hamer เลยนะคะ มีไฟถอยด้วยนะคะ สองดวงค่ะ และมีห่วงนะคะ โอเมก้าสีแดงนะคะ ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ มีตัวปากนกแก้วนะคะ เอาไว้ลากจูงนั่นเองนะคะ ในรุ่นของสปอร์ตนะคะ ฝั่งผู้โดยสารเนี่ยจะมีแอร์หลังด้วยนะคะ มาต่อกันที่ด้านหน้าเลยค่ะ เบาะจะเป็นเบาะหนังนะคะ ภายในหรูหรามากๆ คอนโซลด้านบนก็จะเป็นสีสว่างนั่นเองนะคะ ปรับกระจกไฟฟ้าและพับกระจกไฟฟ้าค่ะ แผงแอร์นะคะ คลิปด้านข้างของเขาก็จะเป็นสีดำเงานะคะ ซึ่งสวยมากๆ ระบบไฟเป็นการหมุนนะคะ ปรับเรือนไมล์ได้ เพิ่มแสงลดแสงได้ และปรับไฟสูงต่ำได้ด้วย เป็น push start แล้วค่ะ และพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าค่ะ ปรับได้ถึงสี่ทิศทางเลยทีเดียวนะคะ มี cruise control วางสายและรับสายที่พวงมาลัยได้ด้วย หน้าจอคนขับค่ะไซส์อยู่ที่ แปด นิ้วนะคะ ส่วนหน้าจอคอนโซลกลางค่ะ อยู่ที่ สิบ นิ้วค่ะ เชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto ได้ด้วยนะคะ นะคะ แล้วก็เกียร์ หก สปีดเลยทีเดียวค่ะ ถ้าลูกค้าสนใจในรุ่นขับสี่นะคะ เกียร์ หก สปีดนะคะ รุ่นนี้เลยราคาน่าจับต้องมากๆ ลูกค้าสนใจโทรหาแอนเลย ศูนย์ เก้า แปด เก้า แปด สอง ห้า หนึ่ง หก หก ค่ะ มีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นเอกสารถึงบ้านแล้วก็ไฟแนนซ์ผ่านนะคะ แอนเป็นคนขับรถส่งเองเลยนะคะ คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แอนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ